ปัจจุบันนี้นะครับ ยังมีผู้ใช้รถนะครับโดยเฉพาะ รถประเภท เอส ยู วี หรือรถกระบะปิกอัพนะฮะนำมาต่อเป็นแวนเนี่ย นะแล้วมีปัญหาเรื่อง รถกระเทือนนะฮะเด้งไม่เกาะถนน นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายคนก็เข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ไปเสียเงินเสียทอง เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ในวันนี้ผมจะขอทำความเข้าใจ กับปัญหาที่แท้จริง จริงๆแล้วการพัฒนาการของระบบการกระเทือนเนี่ยมีการพัฒนาระบบการกระเทือนเป็น แผ่นแหนบเรียงนะครับแผ่นแหนบเดียว นะครับแผ่นแหนบเรียงซ้อนหนาถ้าสมัยโบราณจะเห็นว่าหนาโอ้โหเป็น เรียงกันสิบยี่สิบแผ่นนะฮะแล้วก็ไล่เรียงลงมาตั้งแต่ยาวแล้วก็ เล็กๆๆๆจนกระทั่งเหลือเล็กลงนะฮะแต่ในยุคปัจจุบันนี้ สำหรับแหนบนะฮะหรือลิปสปริงนั้นนะ นะฮะ เหลือ สามแผ่นสี่แผ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนั่นก็คือการพัฒนาระบบต่างๆเหล่านี้ เหตุผลประการเดียวก็คือต้องการที่จะ ให้ตอบสนอง ผู้ใช้รถและให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานจริง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เลยวิศวกรหันมานิยมใช้อยู่สองประเภท ด้วยกันนะครับ คือประเภทที่หนึ่งก็คือ คอยสปริง นะวิศวกรจะสเปค ใช้กับรถยนต์นั่ง นะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือลิฟสปริงหรือสปริง ชนิดเป็นแผ่นเรียงซ้อนหรือแหนบนั่นเองนะฮะที่เรารู้จักกัน วิศวกรจะสเปคมาใช้เป็นรถบรรทุก นะครับกระบะบรรทุกปิกอัพบรรทุก นะฮะรถ บัสบรรทุกรถตู้บรรทุกประเภทบรรทุกทั้งหลาย ในส่วนของระบบ suspension หรือระบบการสะเทือนนั้นประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกัน นะครับ ส่วนที่หนึ่ง ชนิดของสปริง อันนี้ A ครับเอาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำหน้าที่ รองรับน้ำหนักรถทั้งหมด และทำงานให้ช่วงล่างบิดตัวเป็นอิสระไปซ้ายไปขวาไม่มีอะไรขัดในระบบการทำงานของ การตกหลุมตกบ่อการเข้าโค้ง โชคอัพ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำหน้าที่ดูดซับ นะฮะหลังจากที่สปริงยุบตัวและจะดีดคืนนะโชคอัพจะดึงเอาไว้ นะครับ แล้วอีก ที่เหลือนะเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็คือชนิดของยาง ในระบบการสะเทือนอย่าลืมนะครับ ชนิดของยาง สามส่วนนี้จะเห็นได้ว่า ภาระหนักที่สุด คือตัวต้นเหตุของปัญหารถที่คุณกระเทือนหรือนั่งแล้วเนี่ยมีอาการ จะเรียกว่า กระยักขย่อน ขึ้นเหียนอาเจียนนะฮะหรือการ เด้งขึ้นเด้งลงลงคอสะพานแล้วแทนที่จะทิ้งตัวครั้งเดียวตึ๊บนิ่ง นะครับกับกระดอนย้อน ขึ้นถ้าเป็นแหนบจะเป็นอย่างนั้นคือย้อนหลายทีกว่าจะหยุดนิ่งได้ หลายท่านไปเปลี่ยน เปลี่ยนโช้คอัพ นะครับเปลี่ยนแหนบ เปลี่ยนจนหมดก็ ไม่หายครับ ก็แก้ปัญหาไม่ตรงสาเหตุ และไม่ใช่ตรงต้นเหตุด้วย นะครับ หลายท่านอาจจะบอกมีความรู้ทางช่างอยู่บ้างนะฮะเข้าใจว่า ไปทำแหนบให้นิ่มก็คือการ ทำโดยวิธีลดแผ่นแหนบให้มีขนาดบางลง นะฮะหรือชักแผ่นแหนบ นะที่หนาหรือแหนบบรรทุกออกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นอกจากไปเปลี่ยนโช้คแล้วนะครับ เหล่านี้ มันนิ่มจริงนะฮะนิ่มขึ้น แต่ไม่หนึบ คือสมรรถนะในการทรงตัวเสียไปเลยครับตรงนี้นะฮะถ้าคุณใช้เป็นระบบแหนบหรือลิฟต์สปริงควรจะหันมาเปลี่ยนเป็น ชุดช่วงล่างระบบคอยล์สปริง นะครับระบบชุดช่วงล่างคอยล์สปริงนั้นจะให้การตอบสนอง นะทุกๆลักษณะใช้งานโดยเฉพาะความเป็นอิสระของช่วงล่างรถคุณ เหตุผลก็นิดเดียวครับการเป็นอิสระของช่วงล่างทำให้สมรรถนะในการ เกาะถนนของรถดีขึ้นนั่นหมายถึงความปลอดภัยครับ และปัจจุบันนี้ การเปลี่ยนระบบ จากแหนบเป็นคอยล์สปริงของรถประเภทต่อแวนที่ได้รับความนิยมในบ้านเราสูงๆเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ ไม่ต้องไปตัดไปเจาะไปเชื่อม หรือใครที่มาบอกว่าต้องดัดแปลงความเข้าใจผิดๆอยู่ในโลกของล้านปีนะฮะโลกไดโนเสาร์เนี่ยก็เข้าใจผิดครับ ปัจจุบันไม่ต้องฮะเพราะมันมีชุดคิด นะถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเนี่ย นะเพียงแค่ ออเดอร์ไปยังผู้ผลิตหรือผู้ที่เขาประกอบการเปิดให้บริการเป็นรูทีนหรือเปิดหน้าร้านให้บริการหรือศูนย์บริการหรือตามโชว์รูมรถยนต์เนี่ยคุณถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคหรือฝ่ายขายเขาก็ทราบครับว่ามันมีชุดคิดโดยไม่ต้องไปตัดไปเจาะไปดัดแปลงรถอะไรให้เสียราคาเลย นะแล้วก็ทางหลายท่านอาจจะตั้งข้อสงสัยแล้วในแง่ของ <coughs> กฎหมายล่ะ นะครับเมื่อเปลี่ยนเป็นคอยล์สปริงแล้วเนี่ยก็ไม่ยากครับ ก็บอกแล้วว่าเป็นชุดถอดเปลี่ยนถอดประกอบนะฮะคือเปลี่ยนได้ถอดได้ภายในสี่ชั่วโมง เอาอันเก่าออกคือชุดแหนบนะฮะ เอาอันใหม่ใส่คือชุดคอยล์สปริงอุปกรณ์ก็จะครบมาเป็นเซต นะเมื่อไหร่ที่เจ็ดปีนะฮะที่คุณจะต้องไปต่อ ภาษีหรืออะไรต่างๆนะฮะถ้ามีปัญหาก็แค่ถอด เปลี่ยนกลับไปก็โอเคแล้วนะฮะอันนี้ก็ขอฝาก ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ไว้ เลือกลองใช้หรือเปรียบเทียบนะครับ